เรียกได้ว่าประชาชนแสดงออกอย่างชัดเจนผ่านผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมา แม้จะยังไม่มีผลอย่างเป็นทางการ แต่ก็เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์ที่สำคัญในประเทศ เพราะแสดงออกว่าต้องการเปลี่ยนมากกว่าย่ำอยู่ที่เดิม โดยนายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์บอกว่าผลการเลือกตั้งที่ออกมาเป็นอย่างไร จะจับขั้วและจัดตั้งรัฐบาลแบบไหนไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์ ขอแค่การเมืองหลังจากนี้มีความราบรื่นจัดตั้งรัฐบาลได้เร็ว เพราะจะมีผลต่อการทำงานด้านเศรษฐกิจ ซึ่งสภาพัฒน์มี 5 ประเด็นที่สำคัญที่อยากให้รัฐบาลใหม่เร่งจัดการ คือการฟื้นการส่งออกสินค้าสำคัญของไทย เนื่องจากมีผลเกี่ยวเนื่องกับภาคเกษตรและภาคการผลิต การเร่งส่งเสริมการลงทุนของภาคเอกชนที่รัฐบาลจะต้องสนับสนุนและอำนวยความสะดวกแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ เพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศให้มากขึ้นการสนับสนุนการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวในเชิงคุณภาพ ที่ในปีนี้คาดการณ์ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจะอยู่ที่ 28 ล้านคน และในอนาคตคาดว่าจะเพิ่มมากขึ้น การดูแลภาคเกษตร ผลผลิตและรายได้ของเกษตรกรให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม และสุดท้ายที่สำคัญ คือการรักษาบรรยากาศทางเศรษฐกิจและการเมืองให้มีความราบรื่น สามารถเดินหน้าเศรษฐกิจได้อย่างต่อเนื่อง จัดตั้งรัฐบาลให้ได้ตามกรอบระยะเวลาเพื่อสามารถเบิกจ่ายงบประมาณประจำปี 2567 ได้ทันกับการฟื้นเศรษฐกิจของประเทศที่ต้องเผชิญกับวิกฤตในหลายปีที่ผ่านมาจากโควิด -19 ด้วยการจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วและเป็นที่ยอมรับ ไม่เกิดความขัดแย้ง ซึ่งจะสามารถเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั้งไทยและต่างชาติให้กลับมาลงทุนในประเทศไทยได้อีกครั้ง เพราะเวลานี้ต้องยอมรับว่านักลงทุนต่างชาติบางส่วนชะลอการลงทุนในไทย เพื่อดูการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไร ในขณะที่ทีมเศรษฐกิจของแต่ละพรรคการเมืองรวมถึงนโยบายที่ได้หาเสียงไว้กับประชาชน เวลานี้ไม่ขอวิจารณ์ เพราะเห็นว่าทุกพรรคมีคนที่มีความสามารถ แต่อยากให้เห็นความสำคัญของการฟื้นเศรษฐกิจผ่านการส่งออก และการดูแลปากท้องของประชาชนในประเทศ โดยโอกาสของเศรษฐกิจไทยยังถือว่ามีอยู่ เพราะตัวเลข GDP ในช่วงไตรมาสแรกปีนี้ขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 2.7 ปรับตัวดีขึ้นจากช่วงไตรมาสที่ 4 ปีก่อน และตลอดทั้งปีคาดว่า GDP ของประเทศจะยังเติบโตอยู่ที่ร้อยละ 2.7 ถึง 3.7 โดยเป็นตัวเลขที่ประเมินสถานการณ์การเลือกตั้งไว้แล้ว ในขณะที่การส่งออกมองว่าในปีนี้ยังคงติดลบอยู่ที่ร้อยละ 1.6 แต่เชื่อว่าเมื่อมีรัฐบาลใหม่ จะเดินหน้าในการฟื้นตลาดส่งออกสำคัญ อาทิตะวันออกกลางและอินเดียได้ ทำให้การส่งออกของไทยกลับมาเป็นเครื่องยนต์สำคัญในการช่วยฟื้นเศรษฐกิจอีกครั้ง นอกเหนือจากภาคการท่องเที่ยวและภาคบริการที่เริ่มกลับมาปรับตัวดีขึ้น หลังจากมีการเปิดประเทศและสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย วันนี้หมดเวลาของความขัดแย้ง ถึงเวลาต้องยอมรับเสียงส่วนใหญ่และเดินหน้าต่อไป